ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาแนะนำพัดลมตั้งโต๊ะของ NUBWO กันนะครับ ชื่อรุ่นว่า เอ็น เอฟ สามสิบสอง นะครับ NUBWO NF สามสิบสอง เป็นพัดลมตั้งโต๊ะที่มีขนาด สอง ใบพัดนะครับ ขนาดของใบพัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบคูณหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ทั้งหมดมีอยู่ สอง พัดลมนะครับ speed ของพัดลมนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะอยู่มีอยู่ด้วยกันสีสีคือสีเขียวนะครับ สีส้ม แล้วก็สีฟ้า แล้วก็สีดำนะครับ ก็นี่คือรายละเอียดคร่าวๆนะครับของ NUBWO นะครับ Support up to เจ็ด นิ้วนะครับ Laptop Size Support นะครับ มันบอกว่า Support อยู่ที่ up ถึงโน้ตบุ๊กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ นี่ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับของ NUBWO NF สามสิบสอง นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ โดย ยู เอส บี ใช้ไฟอยู่ ห้า โวลต์นะครับ เป็นพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบสี่ กรัมนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็มาดูของจริงดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับกับ NUBWO นะครับ เอ็น เอฟ สามสิบสอง นะครับ ครับผมนี่ก็คือพัดลมตั้งโต๊ะ NUBWO NF สามสิบสอง นะครับ ซึ่งเหมาะกับโน้ตบุ๊กที่มีขนาดไม่เกิน สิบเจ็ด นิ้วนะครับผม ขนาดหน้าจอไม่เกิน สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สิ่งที่อยู่ในกล่องนะครับก็จะมีนะครับ สายนะครับ ยู เอส บี นะครับ ก็จะมีสาย ยู เอส บี แบบนี้นะครับ สาย ยู เอส บี นะครับ ไว้ต่อกับพอร์ตนะครับ โน้ตบุ๊กนะครับ นี่ครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ พัดลมตั้งโต๊ะ NUBWO เอ็น เอฟ สามสิบสอง นะครับ จะเห็นว่าจะมี จะเห็นว่าจะมีนะครับ สองพัดลมนะครับ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองนะครับ ซึ่งมีขนาดนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบคูณหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ Fast Speed อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์ NUBWO นะครับผม สติกเกอร์ NUBWO นะครับ นี่ครับ พัดลมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นที่ไว้นะครับ รองโน้ตบุ๊กนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะมีนะครับสติกเกอร์นะครับของ NUBWO นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ NUBWO นะครับ ก็จะมีนะครับที่ระบายอากาศนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีที่วางนะครับระดับต่ำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะวางให้ดูนะครับ นะครับ วางระดับต่ำแบบนี้นะครับ นะครับ อ่า นะครับ ก็จะวางระดับต่ำแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถพับปิดได้นะครับ นะครับผม สามารถพับปิดได้นะครับ ถ้าใครไม่ต้องการต่ำนะครับ หรือว่าใครต้องการสูงนะครับ ก็สามารถยกตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อืม ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับผม ก็จะอยู่ในลักษณะตั้งตรงแบบนี้นะครับ ครับผม ก็จะอยู่ในลักษณะตั้งตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็นำโน้ตบุ๊กมาวางไว้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาแนะนำพอร์ตก่อนนะครับ ครับ นะครับ นะครับ ข้างหลังก็จะมีนะครับ พอร์ต ยู เอส บี อยู่สองพอร์ตนะครับ ซึ่งเป็นพอร์ตหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ พอร์ตแรกนะครับ ก็พอร์ตแรกก็จะทำการเสียบนะครับ สาย ยู เอส บี นะครับ สาย ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้นะครับ เข้ากับโน้ตบุ๊กนะครับ ของเรานะครับ และอีกพอร์ตหนึ่งนะครับ เราสามารถต่อ ยู เอส บี พอร์ต พอร์ตเสียบ ยู เอส บี เมาส์ คีย์บอร์ดได้นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ปรับความเร็วของพัดลมนะครับ ปรับได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ต่อไปเรามาลองทดสอบดูนะครับ ด้วยการเสียบไฟดูนะครับครับผมจะเห็นว่าพัดลมตั้งโต๊ะนะครับ จะมีหลอด แอล อี ดี สีฟ้าอยู่ด้วยนะครับ Blue แอล อี ดี นะครับผม อันนี้นะครับ ก็จะมีไฟนะครับ แอล อี ดี อยู่ด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ NUBWO นะครับ เอ็น เอฟ สามสอง นะครับ ก็สามารถซื้อไปหาซื้อได้ตามห้างร้านสรรพสินค้านะครับ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทั่วไปนะครับ สำหรับราคาของตัวนี้อยู่ที่ผมซื้อมาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จะเห็นว่ามีความแรงของพัดลมนะครับ ความแรงของพัดลมนะครับ ก็เพียงพอนะครับสำหรับการระบายความร้อนให้กับโน้ตบุ๊กของเรานะครับ แถมยังมีพอร์ตนะครับ ยู เอส บี นะครับ หนึ่งต่อหนึ่งมาให้เราด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียพอร์ตที่เสียบพัดลมไปเสียเปล่านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ NUBWO นะครับ NF-32 นะครับ ครับผมก็ขอจบการรีวิวพัดลมตั้งโต๊ะ NUBWO NF-32 นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ